สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่ในรายการโหนสวยผมสรยุทธครับ
สวัสดีค่ะพบกับน้องสกอตไบร์ทค่ะ
วันนี้นะครับเราจะพาไปดูคดีความรับผิดเกี่ยวกับการแพทย์นะครับ ในฎีกาคดีหมายเลขที่ หนึ่งสองสี่เก้าแปดทับสองห้าห้าแปด ครับ น้องไบร์ทครับ เหตุการณ์นี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นแบบว่าเออเป็นเรื่องของพ่อแม่เนี่ยไปร้องเรียนคดีเกี่ยวกับลูกที่เกิดแบบความเสียหายในการรักษาของทางการแพทย์ค่ะแบบไปฟ้องกระทรวงสาธารณสุขว่าขอความเป็นธรรมให้กับลูกของตัวเองค่ะ
ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเลยครับ
คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสองสี่เก้าแปดทับสองห้าห้าแปด สำหรับคดีนี้บิดามารดาของเด็กหญิงกได้ฟ้องกระทรวงสาธารณสุขในข้อหาละเมิดได้ค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน สิบสอง ล้านบาท ข้อเท็จจริงกล่าวว่าเด็กหญิงกเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดเลยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วยอาการไข้สูงและปวดศีรษะ แพทย์สงสัยว่าเธอมีอาการปอดบวม วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อาการได้ทรุดลง มีอาการชัก แพทย์ทำการเจาะไขสันหลัง หลังจากการเจาะ เด็กหญิงกก็ไม่รับรู้อะไรอีกและถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น ซึ่งวินิจฉัยว่าสมองติดเชื้อ ส่งผลให้ไม่สามารถรับรู้และควบคุมตนเองได้ ผลการตัดสินในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา ให้กระทรวงสาธารณสุข ต้องชดใช้เงิน สอง ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับจากวันฟ้องคดี
หลังจากเราดูไทม์ไลน์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงคดีเดือดประเด็นร้อนนะครับ ขอเชิญทนายไปและนักศึกษาที่สนใจเข้ามาในรายการได้เลยครับ
ใช่ครับ
เป็นไงสบายดี
ไม่เจอกันนานแล้วนะเนี่ย
คดีปวดหัวอีกแล้ว
เรียนละครพิเศษแล้ว
สู้ๆนะ
ค่ะคดีนี้นะคะก็ครอบครัวฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายรวมประมาณ สิบสอง ล้านบาทค่ะแต่ศาลฎีกาพิพากษาให้สำนักกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยชดใช้เงินประมาณ สอง ล้านบาทค่ะพร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนับแต่วันฟ้องค่ะคดีนี้เนี่ยจึงกลายเป็นประเด็นถกเถียงเรื่องการปฏิบัติการของแพทย์แล้วก็มาตรฐานการเก็บเวชระเบียนค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณทนายคิดว่ามีข้อกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างครับ
ครับก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมวิเคราะห์ได้ประมาณสักสี่ประเด็นหลักนะครับโดยที่ประเด็นแรกนะครับจะเป็นหน้าที่และมาตรฐานวิชาชีพครับแพทย์และสถานพยาบาลมีหน้าที่ต้องวินิจฉัยทำการรักษาผู้ป่วยตามมาตรฐานนะครับเมื่อข้อบ่งชี้ว่าผู้ป่วยอาจเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้นะครับก็ต้องทำการเจาะน้ำไขสันหลังเพื่อนำมาวินิจฉัยนะครับหากไม่ดำเนินการรักษาโดยไม่มีเหตุอันควรนั่นคือการละเลยนะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงบอกว่าแพทย์ไม่ได้ทำการเจาะน้ำไขสันหลังนะครับ ถือว่าเป็นการบกพร่องต่อหน้าที่แพทย์ ผู้ประกอบวิชาชีพต้องใช้ความระมัดระวังตามสมควรครับ กรณีดังกล่าวถึงจึงเข้าข่ายละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ครับ ถัดมานะครับในประเด็นที่สองนะครับความรับผิดของแพทย์และสถานพยาบาลครับ โรงพยาบาลและแพทย์ครับที่ปฏิบัติหน้าที่นั้นมีความสัมพันธ์คือนายจ้างกับลูกจ้างครับ ดังนั้นเมื่อลูกจ้างซึ่งปฏิบัติหน้าที่โดยประมาทผู้อื่นได้รับอันตรายนะครับ ถือว่าเป็นการละเมิดเหมือนกันครับ และการที่ลูกจ้างนั้นปฏิบัติซึ่งอยู่ในหน้าที่นะครับ นายจ้างอาจต้องร่วมรับผิดด้วยนะครับ ตามมาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า ครับ ถัดมานะครับในประเด็นที่สามนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นและค่าสินไหมทดแทนครับ เห็นได้ว่ามีการรักษาล่าช้าทำให้ผู้ป่วยที่เป็นเด็กต้องสมองพิการถาวรครับ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ต้องเป็นผู้ทุพพลภาพครับ ดังนั้นในส่วนนี้ ทางครอบครัวฟ้องร้องและมีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงเกิดขึ้นว่าทำการรักษาโดยประมาท รักษาผิดพลาดศาลอาจสั่งให้กำหนดให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา สี่ร้อยสามสิบแปด ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งจะครอบคลุมเรื่องการรักษาทั้งหมดครับ ค่าเลี้ยงดูในอนาคตแล้วก็ค่าทดแทนอื่นๆด้วยครับ ครับในประเด็นต่อมาก็คือประเด็นสุดท้ายนะครับ ประเด็นที่สี่นะครับ เรื่องหลักฐานแล้วก็พยานฟ้องร้องจนถึงขึ้นศาลครับ ประเด็นนี้สำคัญอย่างมากนะครับ เมื่อเกี่ยวกับคดีแพทย์ครับ เนื่องจากประวัติข้อเท็จจริงของผู้ป่วยที่ทำการรักษานั้นนะครับ จะอยู่ในการดูแลของโรงพยาบาลและแพทย์ ถ้าปล่อยให้ทางครอบครัวต้องพิสูจน์เองคงเป็นไปได้ยากครับ หรือเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นประมวลกฎหมายวิแพ่งนะครับ จึงให้เครื่องมือแก่ศาลตามมาตรา เก้าสิบสี่ และ เก้าสิบห้า ครับ ศาลหรือผู้ร้องสามารถร้องขอให้อีกฝ่ายเก็บเอกสารส่งเอกสารต้นฉบับมายังศาล และมาตรา เก้าสิบหก ครับ ยังเปิดช่องว่างให้ศาลตีความอีกว่าฝ่ายที่ไม่ส่งเอกสารมาก็อาจจะเป็นผลร้ายกับผู้นั้นได้นะครับ และศาลยังสามารถเรียกผู้เชี่ยวชาญตามประมวลกฎหมายวิแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อมาอธิบายประเด็นทางการแพทย์ที่ศาลไม่มีความรู้เฉพาะด้านได้นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจึงทำให้การวินิจฉัยของศาลนะครับ เป็นธรรมมากขึ้นสำหรับผู้ป่วยครับ
ครับ
ขอสอบถามค่ะ ในประเด็นที่สี่หมายความว่าภาระการพิสูจน์ไปตกอยู่ที่แพทย์เมื่อข้อมูลทางการแพทย์ไปอยู่กับฝั่งโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าซึ่งปกติผู้ฟ้องต้องเป็นผู้พิสูจน์ตามประมวลกฎหมายวิแพ่งมาตรา แปดสิบสี่ ครับ แต่เนื่องด้วยคดีดังกล่าวเป็นคดีแพทย์ ผู้เสียหายพิสูจน์ได้เพียงข้อเท็จจริงพื้นฐาน เช่น ได้มีการไปโรงพยาบาล ได้รับการรักษาจากแพทย์ เกิดความเสียหาย แต่ข้อเท็จจริงและข้อมูลทางการแพทย์ เช่น เวชระเบียนอยู่ในความครอบครองของแพทย์และโรงพยาบาล หากผู้ป่วยพิสูจน์เองหมดก็เป็นไปไม่ได้ ศาลจึงวางหลักว่าแพทย์ต้องแสดงว่าตนได้ทำตามมาตรฐานแล้ว หากพิสูจน์ไม่ได้ก็ต้องรับผิดครับ
แล้วในกรณีแพทย์รักษาตามมาตรฐานแต่โรคร้ายแรงลุกลามเร็วแพทย์ต้องรับผิดไหมคะ
ครับ ก็ถ้าพิสูจน์ได้ว่าแพทย์ปฏิบัติตามมาตรฐานวิชาชีพจริง แพทย์จะไม่ต้องรับผิดครับ เนื่องจากการฟ้องละเมิดต้องแสดงว่ามีการกระทำโดยประมาท ดังนั้นความจริงเชิงการแพทย์และพยานผู้เชี่ยวชาญเป็นหัวใจสำคัญครับ
ค่ะซึ่งคำพิพากษาคดีนี้นะคะก็ก่อให้เกิดการถกเถียงในวงการแพทย์ค่ะบางฝ่ายเนี่ยก็กังวลว่าจะเป็นบรรทัดฐานที่ทำให้แพทย์เนี่ยระมัดระวังมากเกินไปขณะที่ผู้เสียหายเนี่ยก็เห็นว่าเป็นการยืนยันสิทธิ์ของผู้ป่วยที่ให้ได้รับการชดเชยเมื่อเกิดความเสียหายจากการรักษาค่ะ
ครับผมขอเสริมเพิ่มเติมจากฎีกานะครับ ผลจริงๆแล้วคือการเน้นย้ำให้หน่วยงานทางการแพทย์ต้องปรับปรุงการเก็บเวชระเบียนครับ การขอความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญที่เป็นกลาง และการปรับกระบวนการวินิจฉัยให้โปร่งใสมากขึ้นครับ
สรุปคือคดีหมายเลข หนึ่งสองสี่เก้าแปดทับสองห้าห้าแปด นะคะศาลฎีกาพิพากษาให้ชดใช้เนี่ยสองล้านบาทพร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ นับจากวันที่ฟ้องนะคะ และคดีนี้เนี่ยก็ได้กระตุ้นให้เกิดการทบทวนมาตรฐานของการรักษาแล้วก็การเก็บเวชระเบียนโรงพยาบาลค่ะ ค่ะในคดีในวันนี้นะคะก็หนักหนาสาหัสกันพอสมควรค่ะก็เห็นใจทางโรงพยาบาลแล้วก็เห็นใจทางฝ่ายครอบครัวของผู้เสียหายด้วยค่ะ
ครับกฎหมายนะครับไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับ เราทุกคนต้องรู้กฎหมายไว้ดีที่สุดครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณทนายไบร์ทและก็น้องนักศึกษาที่สนใจเข้ามาร่วมรายการในวันนี้นะครับ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้ท่านผู้ชมที่ติดตามกันมาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ